สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่สาขาอำเภอแม่แตงเป็นหน่วยงานราชการในสังกัดกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมมีเขตพื้นที่รับผิดชอบสามอำเภอได้แก่อำเภอแม่แตงอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหงมีกรอบอัตรากำลังเจ้าหน้าที่สิบเอ็ดคนโดยมีนายมานพพุทธวงศ์ดำรงตำแหน่งขนส่งจังหวัดเชียงใหม่และนายวรพจน์ขันธยาดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่สาขาอำเภอแม่แตงโดยมีวิสัยทัศน์เป็นหนึ่งด้านบริการนำระบบการขนส่งทางถนนสู่มาตรฐานสากลประชาชนมีส่วนร่วมตามพันธกิจได้สำรวจความต้องการและความคาดหวังแล้วนำผลการสำรวจมาวิเคราะห์เพื่อออกแบบอาคารสถานที่ออกแบบระบบงานบริการจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมต่อการบริการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาให้บริการจัดให้มีเกณฑ์ด้านกายภาพได้ครบถ้วนจัดเตรียมสถานที่เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้ง่ายและสะดวก มีงานบริการด้านทะเบียนรถด้านใบอนุญาตขับรถด้านตรวจสภาพรถด้านประกอบการขนส่งงานรับเรื่องราวร้องทุกข์งานด้านข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐอื่นเปิดให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยงในวันเสาร์อาทิตย์ให้บริการอบรมและทดสอบผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถในโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่จัดบุคลากรให้บริการอย่างเพียงพอและเหมาะสมนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการสามารถให้บริการได้ทุกที่ทุกเวลารวมถึงจัดให้มีงานบริการผ่านระบบออนไลน์มีคู่มือสำหรับการจัดการข้อร้องเรียนมีช่องทางการให้คำปรึกษารับเรื่องร้องเรียนได้จัดทำแผนบริการความต่อเนื่องกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินต่างๆมีการทบทวนแผนให้เป็นปัจจุบันมีการประชุมสร้างความเข้าใจให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศได้นำการบริหารจัดการของฐานข้อมูลกรมการขนส่งทางบกที่มีข้อมูลสถิติการปฏิบัติงานนำสถิติมาวิเคราะห์ระบบการให้บริการจากสถิติพบว่าผู้รับบริการส่วนใหญ่มาใช้บริการชำระภาษีจึงได้ปรับปรุงลดขั้นตอนโดยการยกเลิกคำขอใช้วิธีเชื่อมโยงข้อมูลประกันภัยและผลการตรวจสภาพจากสถานตรวจสภาพรถเอกชนเพื่อลดภาระด้านเอกสารและลดระยะเวลาการให้บริการเพิ่มช่องทางการให้บริการชำระภาษีผ่านหน่วยงานภายนอกชำระภาษีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปพลิเคชันซึ่งสามารถแสดงสถานะการรับบริการได้ ด้านใบอนุญาตขับรถ พบว่าผู้รับบริการส่วนใหญ่มาต่ออายุใบอนุญาต ซึ่งต้องอบรมก่อนต่ออายุ จึงได้เพิ่มช่องทางการอบรมความรู้ก่อนต่ออายุใบอนุญาตขับรถ ผ่านระบบออนไลน์ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่สาขาอำเภอแม่แตง ได้สำรวจความพึงพอใจผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลสำรวจมาพัฒนา ปรับปรุงงานบริการ และตอบสนองความต้องการ ความคาดหวังผู้รับบริการให้ดีที่สุด ตามแนวทางการขับเคลื่อนของศูนย์ราชการสะดวก ผลการสำรวจอยู่ในระดับร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ และยังมุ่งมั่นเน้นพัฒนาคนด้วยนวัตกรรม พัฒนางานด้านเทคโนโลยี พัฒนาการให้บริการให้มีมาตรฐาน สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และยกระดับองค์กรให้มีประสิทธิภาพการให้บริการอย่างยั่งยืน
วันนี้มาทำใบขับขี่ค่ะ ที่ขนส่งแม่แตงค่ะ สะดวกรวดเร็วค่ะ
วันนี้มาต่อใบขับขี่นะคะ โดยการจองผ่านระบบออนไลน์ค่ะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีเวลาน้อยค่ะ
พวกเรายินดีบริการด้วยหัวใจครับ